ก็เลยครับ ครับก็ฝากแฟนบอลชลบุรีทุกคนนะครับที่ทั้งเป็นชุดใหญ่หรือว่าเป็นผู้ปกครองเด็กหรือเชียร์อะคาเดมี่เรานะครับวันนี้ก็มีการเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่โดยผลิตภัณฑ์กีฬาอัมโบนะครับก็อุดหนุนกันได้ครับตัวละ790 ไม่แพงมี4สีสิ่งที่ผมใส่อยู่ก็เป็นสีเหย้านะครับก็สีฟ้าน้ำเงิน แล้วก็มีลวดลายคลื่นต่างๆ ส่วนสีแดงเป็นสีทีมเยือนนะครับก็เป็นลายคลื่นข้างล่างซึ่งจะคนละแบบกันเนื้อผ้าดีครับใส่สบายข้างหลังมีรูระบายอากาศด้วย หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์สปอร์ตทุกสาขาเลยครับทั่วประเทศไทย
นี้อัมโบรได้ให้การสนับสนุนชลบุรี เอฟซี Academy นะครับจริงๆชุดใหญ่ยังคอยอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับและผมมั่นใจนะครับว่าในการแข่งขันของ เรียกว่าแมตช์ระดับ Academy นะครับระดับเยาวชนที่เราได้ทำการแข่งขันนะครับทีนี้ เสื้อนะครับเจอร์ซี่ของทีม Academy ของเราไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมการแข่งขันเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่าด้วยคุณภาพของผลิตภัณฑ์อัมโบรแล้ว นักกีฬาแน่นอนนะครับถ้า ผลิตภัณฑ์ เจอร์ซี่หรือว่าเสื้อแข่งนะครับชุดแข่งดีมีคุณภาพการระบายความร้อนอะไรต่างๆดีมันก็ส่งผลต่อการแข่งขันด้วยนะครับการแสดงศักยภาพของเขาเองด้วยนั้นก็เชื่อมั่นนะครับว่าเมื่อชลบุรี เอฟซี Academy ได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ อัมโบรแล้วนะครับผลการแข่งขันเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าจะเอาผลสำเร็จมาสู่ทางอัมโบรแล้วก็ทาง CRC Sport แน่นอนนะครับก็ผมในนามของสโมสรชลบุรี เอฟซี ต้องขอขอบคุณทางบริษัท CRC Sport นะครับจำกัดซึ่งเป็นผู้ จัดจำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์อัมโบร ด้วยนะครับแล้วก็ทางอัมโบรที่ได้ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับชลบุรี เอฟซี Academy ในวันนี้ครับขอบคุณครับ